สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอวนคณิตศาสตร์ ปี สองห้าหกห้า เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายหนึ่ง ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ อ่า ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับสำหรับจำนวนจริง a ใดๆกำหนดให้ floor ของ a นะครับ คือจำนวนเต็มมากสุดที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ a นะครับ โดยที่ a เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน ยกกำลังสิบนะครับ หารด้วย สิบ ยกกำลังสิบ บวก สิบเอ็ด ครับ แล้วเศษจากการหาร floor a ด้วย หนึ่งพัน มีค่าเท่าเท่าไหร่นะครับ ไอ้ค่า floor เนี่ยก็คือ เออ มันมีเงื่อนไขว่า คือจำนวนเต็มมากสุดที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ a เนาะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น สองจุดหนึ่ง นะครับ floor ของ สองจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง นั่นเองนะครับ ก็คือจำนวนเต็มที่มากสุดที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ a นะครับ เนาะ เออ หรือ หรือ นะครับ ติดลบ สองจุดหนึ่ง นะครับ จำนวนเต็มมากสุดที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ a เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับลบสามนะครับ อ๋อ โอเค อ่ะ ก็ ก็ถ้าเขียนเป็นเงื่อนไขก็จะได้ว่าไอ้ตัว floor ของ a เนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ a เนี่ยแหละนะครับ โดยที่มันเป็นจำนวนเต็มมากสุดที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ a นั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้ ทีนี้สำหรับใครที่อยากทำลองกด pause ดูก่อนนะครับ เมื่อสักครู่เป็นการอธิบายเงื่อนไขของตัว ตัว floor นะครับ ว่า เอ้ย ตีความได้ว่ายังไงบ้างนะครับ อ่ะ ถ้าใครพร้อมแล้วมาฟังสปอยพร้อมกันนะครับผม อ่ะ โจทย์บอกว่า a เท่ากับค่าเท่านี้นะครับ แล้วเศษจากการหาร floor a ด้วย หนึ่งพัน จะมีค่าเท่าเท่าไหร่นะครับ ก็คือ เอ่อ ผลหารของสิ่งนี้นะครับ ก็จะมีเศษเนาะนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นจุดอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ แต่ด้วยความที่มันใส่ floor a ไปนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าเราสนใจแค่ค่าข้างหน้าแล้วนะครับ แล้วก็โจทย์ถามว่าหารด้วย หนึ่งพัน จะมีค่าเท่าไหร่ ก็คือเลขท้ายสามหลักเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นั่นเองนะครับ อย่างเช่น เอ่อ ถ้าสมมติ สมมติเลขออกมาเป็น หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า เนาะ หารด้วย หนึ่งพัน ก็จะเหลือเศษเป็น สาม ตัวท้ายนั่นเองนะครับ โอเค เรามาลองหารกันเลยนะครับ ย้ำนะครับว่า เอ้ย อันนี้เป็นหนึ่งในวิธีในการที่จะคิดเท่านั้นนะ ยังมีวิธีอื่นอีกมากมายที่สามารถแก้โจทย์ข้อนี้ได้นะครับ อ่ะ แต่ว่าอันนี้คือเป็นหนึ่งในวิธีนั้น จะลองทำให้ดูนะครับ อ่ะ จัดรูป a นิดนึงนะครับ a เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน เปลี่ยนออกมาเนาะ ก็คือเป็น สิบ ยกกำลังสามนะครับ เปลี่ยนรูปออกมา สิบ ยกกำลังสามเท่ากับยกกำลังสิบนะครับ หารด้วย สิบ ยกกำลังสิบ บวกด้วย สิบเอ็ด นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังสิบ ทั้งหมดยกกำลังสามเนาะ เหมือนกันนะครับ มันคือ สิบ ยกกำลังสามสิบ นั่นแหละนะครับ หารด้วย สิบ ยกกำลังสิบ บวก สิบเอ็ด นะครับ อ่ะ เพื่อให้ง่ายมากขึ้นก็จะสมมุติให้ สมมุติให้ สิบ ยกกำลังสิบเนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับ x นะครับ อ่า โอเค เมื่อสมมุติได้ปุ๊บ ก็จะกลายเป็น a เนี่ย มีค่าเท่ากับ x ยกกำลังสามนะครับ หารด้วย x บวกหนึ่งนะครับ โอเค ความจริงก็คือมันเหมือนเป็นการหารนั่นแหละ แล้วก็หาร x กำลังสามด้วย x บวกหนึ่งจะได้ค่าเท่าไหร่และมีเศษเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะตั้งหารแบบหารยาวเลยก็ได้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใช้วิธีหารสังเคราะห์นะครับ ก็จะเร็วขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ ขออภัยครับ อันนี้เป็น x บวกสิบเอ็ดเนาะนะครับ โอเค เมื่อเป็นหารสังเคราะห์ปุ๊บก็เขียนให้อยู่ในรูปแบบกระจายออกมาเห็นภาพมันก็จะไปกลายเป็น x กำลังสามบวกศูนย์ x กำลังสองครับ บวกศูนย์ x บวกศูนย์นะครับ หารด้วย x บวกสิบเอ็ดนะนะครับ การหารสังเคราะห์เนี่ยก็คือจับตัวตัวหารเนี่ยนะครับ คือ x บวกสิบเอ็ดเนี่ยเท่ากับศูนย์นะครับ จะกลายจะกลายเป็น x มีค่าเท่ากับลบสิบเอ็ดนะครับ เอาไปใช้ในการหารสังเคราะห์นะครับ อ่ะโอเค แล้วก็นำสัมประสิทธิ์ข้างหน้าเนี้ยของของตัว x กำลังสามเนี่ยนะครับ มาเรียงกันได้ว่าเป็นหนึ่งข้างหน้าหนึ่งเป็นหนึ่ง x กำลังสามเนาะนะครับ บวกศูนย์ x กำลังสองบวกศูนย์ x แล้วก็บวกศูนย์นะครับ อืมแล้วก็ตั้งหารสังเคราะห์เลยโอเค ดึงหนึ่งลงมานะครับ ลบสิบเอ็ดไปคูณบวกหนึ่งได้ลบสิบเอ็ดนะครับ บวกกันลงมานะครับ ก็จะกลายเป็นลบสิบเอ็ดครับ แล้วก็ลบสิบเอ็ดคูณกับลบสิบเอ็ดก็จะกลายเป็นบวกหนึ่งสองหนึ่งนะครับ บวกกันมาก็จะกลายเป็นบวกหนึ่งสองหนึ่งนะครับ ลบสิบเอ็ดคูณกับบวกหนึ่งสองหนึ่งก็จะกลายเป็นลบหนึ่งสามสามหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งสามสามหนึ่งนะครับ อ่าโอเค ก็จะกลายเป็นได้ว่า a เนี่ยนะครับ ที่มีค่าเท่ากับ x กำลังสามหารด้วย x บวกสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ ถ้าเขียนอยู่ในรูปเศษเกินเนี่ยนะครับ ผลหารเนี่ยก็คือจะเป็น x กำลังสองลบสิบเอ็ด x บวกหนึ่งสองหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกกับเศษก็คือเศษเป็นลบหนึ่งสามสามหนึ่งนะครับ หารด้วย หารด้วย x บวกสิบเอ็ดที่ยังหารไม่ได้นะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นเทียบเนาะอันนี้เป็น x กำลังสองนะครับ อันนี้ลบสิบเอ็ด x กำลังหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบวกหนึ่งสองสองหนึ่งตามต้องการเนาะนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นเศษนะครับเนาะจากวิธีการหารสังเคราะห์นะครับ เรากระจายออกมาอีกนิดนึงนะครับ ตัว x กำลังสองเนี่ยนะครับ มันคือสิบยกกำลังสามทั้งหมดยกกำลังสองเนาะนะครับ ลบสิบเอ็ด x ก็คือเป็นสิบยกกำลังสามเนาะอ้าวขออภัยครับ x คือสิบยกกำลังสิบนะครับ ที่เราเขียนกันเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้คือสิบยกกำลังสิบเนาะนะครับ บวกหนึ่งสองหนึ่งนะครับ อ่ะ แล้วก็ เออมันคือ กระจายติดลบไปตรงนี้เป็นเป็นติดลบเนาะนะครับ ก็จะกลายเป็นลบหนึ่ง สาม สาม หนึ่งนะครับ หารด้วย สิบ ยกกำลังสิบ แล้วก็บวกด้วย สิบเอ็ด นะครับ อืม จะเห็นว่าเมื่อหารด้วย สิบ ยกกำลังสามนะครับ ยังไงตรงนี้เนี่ยก็หารด้วย สิบ ยกกำลังสามลงตัวอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันมี สิบ เป็นตัวประกอบนะครับ อย่างน้อยคือจึงเหลือเศษเป็นเท่านี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ก็จะได้ว่า i floor ของ a เนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งสองหนึ่ง นะครับ แล้วก็สนใจตัวเศษด้านหลังนะครับ เนาะ จาก จากเงื่อนไขที่ว่า จาก จากเงื่อนไขที่ว่า เอ่อ หนึ่งสามสามหนึ่ง เนี่ยนะครับ ยังไง ยังไงมันก็จะมีค่าน้อยกว่า หรือเท่ากับ สิบ ยกกำลังสิบ บวก สิบเอ็ด อยู่แล้วเนาะนะครับ เพราะว่าพูดง่ายๆเนี่ยก็คือ สิบ ยกกำลังสิบ เนี่ยก็คือมีศูนย์อยู่ทั้งหมด สิบ ตัวเลยนะครับ เมื่อย้ายไปหารแล้ว หนึ่งสามสามหนึ่ง เนี่ย ยังไงก็คือมันต้องมีค่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ หนึ่ง แน่ๆนะครับ อันนี้ก็จะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง นะครับ ทีนี้ครับ เมื่อเขียน a ออกมานะครับ จึงกลายเป็นว่า เอ่อ ไอ เอ เนี่ยนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังยี่สิบ ลบ สิบเอ็ด คูณ สิบ กำลังสิบ บวก หนึ่งสองหนึ่ง เนี่ยนะครับ ลบ หนึ่งสามสามหนึ่ง หารด้วย สิบ ยกกำลังสิบ บวก สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเขียนมาในรูปสมการเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นว่า เอ้ย รูปอสมการเนี่ย ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น คูณติดลบทั้งสองข้างเนาะ ครับ หนึ่งลบหนึ่งสามสามหนึ่ง หารด้วย สิบ ยกกำลังสิบ บวก สิบเอ็ด จะมีค่ามากกว่าเท่ากับลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะกลายเป็น p บวก สิบ ยกกำลังยี่สิบ ทั้งสองข้าง แล้วก็ลบ สิบ สิบเอ็ด ยกกำลังสิบกำลังสิบ ทั้ง ทั้งหมดทั้งสองข้างนะครับ บวก หนึ่งสองหนึ่ง ทั้งสองข้างด้วย อ่ะ แล้วก็ลบ หนึ่งสามสามหนึ่ง หารด้วย สิบ ยกกำลังสิบ บวก สิบเอ็ด นะครับ ยังไงยังไงก็จะมีค่ามากกว่าเท่ากับผลนี้บวกเข้าไปนะครับ ก็กลายกลายเป็น สิบ ยกกำลังยี่สิบ ครับ ลบ สิบเอ็ด คูณ สิบ ยกกำลังสิบ บวก หนึ่งสองหนึ่ง นะครับ แล้วก็ลบด้วย หนึ่ง นะครับ ก็จะกลายเป็นว่า floor A เนี่ยครับ ก็จะมีค่าเท่ากับตัวนี้นั่นเอง ก็คือจะเป็น สิบ ยกกำลังยี่สิบ ลบ สิบเอ็ด คูณ สิบ ยกกำลังสิบ บวก หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ซึ่งจากที่ว่าโจทย์ต้องการหาว่าเศษจากการหา floor a ด้วย หนึ่งพัน มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็จะกลายเป็นว่าจาก สิบ ยกกำลังสามเนี่ยนะครับ ยังไงก็จะหาร สิบ ยกกำลังยี่สิบ ลบ สิบเอ็ด คูณ สิบ ยกกำลังสิบ ลงตัวอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผลนี้เนี่ยก็จะมี สิบ กำลังสามเป็นตัวประกอบแน่ๆนะครับ ผลนี้ก็จะมี สิบ ยกกำลังสามเป็นตัวประกอบแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เศษของ floor a เนี่ยนะครับ เศษจากการหาร เศษจากการหาร floor a ด้วย สิบ ยกกำลังสามนะครับ ก็คือ หนึ่งสองศูนย์ นั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบ หนึ่งสองศูนย์ นะครับ โอเค อ่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับข้อนี้นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในวิธีเนาะ แค่ยกตัวอย่างการเปลี่ยนตัวแปร แล้วก็ เออ จริงๆ ตอนแรกอธิบายไปแล้วแหละว่า เอ้ย สิบ ยกกำลังยี่สิบ นะครับ แล้วก็ลบ สิบเอ็ด ยกกำลัง คูณ สิบ ยกกำลังสิบ เนี่ยนะครับ ยังไงมันก็ต้องหาร สิบ ยกกำลังสามลงตัวอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นคือจึงเป็นการเพียงพอแล้วว่า เอ้ย เราพิจารณาแค่เศษเฉพาะตรงนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่า เออ เพื่อเขียนให้เห็นเป็นรูปอสมการแล้วเขียนเหมือนแสดงวิธรรมมากขึ้นก็จะ เออ ลากเข้าอสมการตรงนี้นะครับผม โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับข้อนี้นะครับ วันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ